ชวบแฮปแฮปสวัสดีสวีดัตวันหยุดวันอาทิตย์นะจ๊ะที่รัก มี เอฟ ซี แซวแล้วว่าชวบแฮปหายไปไหนสถานที่ตั้งเราอยู่ที่ไหน
ครับผม หายไปไหนใช่ไหม
สถานที่ตั้งอยู่ไหนครับตรงนี้ครับ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพี่หรือตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม
จับมือหน่อย เป๊ะๆแน่นๆวันนี้นะครับเพื่อนๆนะอ้าวนี่นิวไปไหนเนี่ย
แอบ
เดี๋ยวกลัวงานเยอะขอบคุณมากพนักงานที่นี่นี่บอกเลยนะเต็มร้อย
เต็มร้อยไหมหัก
ไม่ใช่ครับร้อยจากในร้านครับผม
ร้อย
หยอกหยอกหยอกวันนี้นะเพื่อนๆนะแอบหลังเสาก่อน มีรถสวยมากๆนะครับมานำเสนอกันนะเพื่อนๆนะ Isuzu นะครับ TFR ในตำนานนะครับตัวนี้เป็นแคปนะครับแล้วก็ดัดแปลงมาเป็นสิบเอ็ดที่นั่งนะครับแล้วเป็นป้ายทะเบียนฟ้าแจ้งลงขนส่งถูกต้องแล้วนะครับน่าใช้มากๆนะอันนี้ยิ่งกว่ารถครอบครัวอีกรถครอบครัวมีเจ็ดที่นั่งใช่ไหม
ครับผม
อันนี้สิบเอ็ดอันนี้ไปได้สองสามครอบครัวเลยเพื่อนๆนะ รถสวยนะครับ ไฟเฟยสวยงามนะครับกระจกกระจังหน้าก็ยังเป็นโครเมียมสวยงามอยู่นะครับคันนี้บอกเลยนะไม่แพงนะเพื่อนๆนะ โอ้โหแหลม ยิ่งกว่าแหลมอีกที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับล้อแม็กยางใหม่อันนี้เบิกมาสามหมื่นกว่าเพื่อนๆยางปียี่สิบสามนะหรือยี่สิบสี่นี่นะฮะใช้มาประมาณหกเดือน สวยอย่างมากๆนะเพื่อนๆนะรีบเก็บมาฝากกันนะฮะยังไม่ทำอะไรเลยนะรถเพิ่งมานะครับ
จอดปุ๊บรีวิวปั๊บครับผม
ครับผมนี่ซื้อจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับผมสวยอย่างมากๆเลยนะฮะ อันนี้ไม่ทำอะไรเลยครับ ดียิ้มอย่างเดียว
เป็นกำลังใจพี่
รอบอกราคา
ขอบคุณครับพี่ นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับลืมบอกไปนะจ๊ะตัวเนี้ยปัดน้ำฝนหลังอ่ะมีให้นะเดี๋ยวเจ้าของเอามาให้กันชนหลังเนี่ยก็มีให้ด้วยนะครับเดี๋ยวแกเอามาให้นะครับแกบอกว่าเออเพิ่นแกลืมลืมหยิบมานะครับเป็นสิ่งที่อันไหนก็มาท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดท้ายพี่ดูนิดนึง โอ้โหสวยอ่ะ
ยังครับ
ตื่นเต้นไว้ก่อน ท้ายสวยงามนะนี่ครับผม เป็นเบาะเจแปนด้วย
บอกอะไรนะพี่
เบาะญี่ปุ่นครับผม
บอก
ผมเอกภาษาอังกฤษนะเบาะญี่ปุ่นเบาะญี่ปุ่น ตัวนี้เนี่ยสามารถนั่งได้นะครับวางเท้าได้นะครับแล้วก็แจ้งขนส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยๆก็เลยนะมีแอร์หลังด้วยนะครับแล้วก็ผ้าหลังคาก็ยังสวยอยู่นะครับ โดยรวมถือว่าเรียบร้อยนะอย่างมากๆบอกก็ยังไม่มีขาดอะไรนะเพื่อนๆนะ สวยอ่ะบอกเลยคุ้มไม่ต้องไปทำอะไรแล้วฮะ
ครับอย่างเดียวครับผม
ขายของก็ได้นะถูกไหมเก็บข้าวเก็บของตลาดนัดก็ได้แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับหรือจะพาลูกพาหลานไปเที่ยวก็ยังได้ เอาเมื่อกี้ว่าไงนะ
สาย camping car พี่ไม่ควรพลาด
สายอะไรนะ
สายแคมปิ้ง
อ๋อสายแคมปิ้งขอฟังเป็นสาย camping car ด้วยเลยงงไปใหญ่เลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
สายแคมปิ้งนะ
ใช่
นอนพักได้นะครับแล้วก็เก็บข้าวเก็บของได้สีสันถือว่า แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ รถถือว่าสวยมากๆนะสีสันก็โอเคนะ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อนๆนะ ตึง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 โอเค
ใจเย็นพี่ ไม่ใช่ห้องเองครับผม
นี่บางเฉียบเลยนะ ภาษี หกแปดนะครับ
ยาว
เดี๋ยวเราเนี่ยจะแถมฟิล์มให้นะครับฟิล์มของเก่าเนี่ยมันจะออกดูเป็นม่วงๆไปนิดนึงนะครับเห็นแล้วไม่ถูกใจวัยรุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฟิล์มให้ด้วยนะครับ ลูกค้าไม่ขอมาเราก็
จัดให้
ง่ายๆ หยอกหยอกหยอก
ให้ให้ให้ต้องให้ครับผม
จัดไปดูภายในดีกว่า นะครับน้องโดโด้ไปไหนเนี่ย น้องโดโด้ครับพี่ขอดูภายในหน่อยครับผม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาไม่ได้ครับน้องนิวฮะต้องต้องเป็นน้องโดโด้ครับผมอันนี้คนละหน้าที่ครับผม เอี้ยมสวยแล้วเนี่ย ภายในก็สวยสะอาดนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับแปลงเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับเบาะหนังก็ยังไม่มีขาดนะครับ
รอยดีพี่
อันนี้ใครครับเนี่ย ยืนรอนานยัง
หนาแล้วครับผม
กินข้าวยังเนี่ยเที่ยงพอดีเลย
โอเคครับพี่
โอ้โหมาเบียดเวลาน้องๆด้วยต้องขอโทษทีนะครับ ห้องเครื่องสวยสะอาดนะพวงมาลัยก็ยังเรียบร้อยอยู่น้องโดโด้ครับพี่ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับโอ้โห
โอ้
ยังยังยังครับยังครับ โอ้โหเจอมุกซ้อนมุกเข้าไปน้องเอ็ก
ไปไม่เมื่อกี้ก็ตกใจเป็นไงครับผมใจหายครับพี่
หายใจหมดเลย ขอบคุณครับ คอนโซลก็ยังสวยสะอาดครับช่องแอร์ก็ยังโอเคนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายใช้ไดเกียวนะจ๊ะต้นต้นรถเป็นไรอ่ะ
ครับผม ทำไมไม่ใช้ไดเกียววะพี่
ไปฝั่งนู้นกันแผงประตูข้างสวยสะอาดนะเพื่อนๆกระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับคอนโซลเรียบร้อยนะครับ
แอร์เย็นครับผม
แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมหัวเกียร์ช่องเก็บของ
ใช้ได้
นะครับก็ยังดูดีอยู่นะครับเบาะไม่มีขาดนะ น่าใช้กันเลยทีเดียวเชียวอันไหนขอพับนิดนึงนะฮะ ช่วง cab เนี่ยก็ยังกว้างๆนะครับมีเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับซ้ายขวานะครับเบาะหนังก็ยังสวยสะอาดอยู่ นะครับแล้วก็มี tweeter ให้ด้วยนะครับสวยๆเลยไปห้องเครื่องดีกว่า เสียงฝากระโปรงนี่ใส่ปิ๊งนะเพื่อนๆนะ ห้องเครื่องสวยสะอาดนี่ครับ Isuzu ที เอฟ อาร์ ตัวนี้เนี่ยเป็นท่อเลด header ด้วยนะเพื่อนๆนะ แหลมอ่ะขอดูฟันหน่อยได้ไหมน้องโดโด้ รถไม่มีฟันเลย
ไม่มีฟันครับพี่
ไม่มีควันเลยครับผมยางแรม ทะเบียนเป็นป้ายฟ้าแล้วนะเพื่อนๆนะบอกเลยว่าเป็นสิบเอ็ดที่นั่งถูกต้องตามกฎหมายเลยนะจ๊ะ
ขอส่งเรียบร้อย
ยังแหลมกันเลยทีเดียวเชียว มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ๋า โอ้โห Isuzu ที เอฟ อาร์ นะครับสวยๆนะครับสิบเอ็ดที่นั่งแวนของเรานั่นเอง ยังแรม มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ๋า ยังแรม ยังสวยนะครับผม สวยนะเนี่ย
ครับผม ดูดีมีสไตล์ครับผม
ทำไปเล่นไป คันนี้ เท่าไหร่ครับน้องเอก
จัดไปเบาๆพี่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับผม
เท่าไหร่นะ
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันครับพี่
โอ้ตุ้ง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 
ถูกมาก
เห็นบอกว่ามีส่วนลดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่พี่ แล้วถ้าเกิดอย่างนี้ลูกค้าถามว่าลูกค้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนนี้เขาอย่างไรเนี่ยเขาถ่ายคลิปกันอยู่เขาเดินชิวผ่าน ไม่ไม่ถามไม่อือไม่อือเลย เห็นบอกมีโปรโมชั่นด้วย
ใช่ครับพี่ ถ้าเกิดวันนี้ลูกค้าไม่เอาแม็กใส่เป็นแม็กเดิมๆกับติดรถไปนะครับพี่เรามีส่วนลดให้ด้วย
เท่าไหร่น้องเนียว
จัดไปเบาๆอีกเช่นเคยพี่ ถ้าไม่เอาแม็กลดไปทันทีสองหมื่นบาทครับพี่ เหลือแค่หนึ่งแสนเก้าพันบาทครับพี่
ไม่ว้าวเลยโยนกันไปโยนกันมางงๆเนี่ยสคริปต์ไม่แม่นนะพวกเราเนี่ยนะ
เรียกว่า
น้ำตาจะไหล
เอาใหม่ได้ปะ
งานสดงานสด
ทีมเวิร์กทีมเวิร์กครับผม
ไม่เอาใหม่แล้วเอาแบบนี้แหละสรุปก็คือว่าหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
ต้องครับพี่
นะครับใสๆเลยแต่ถ้าไม่เอาล้อแม็กชุดนี้นะครับอยากไปได้ล้อเดิมๆเอาส่วนลดไปอีกสองหมื่น
แต่ถ้าไม่เอา ถูกต้อง จัดไป
เหลือหนึ่งแสน
เก้าพันบาทเท่านั้นครับพี่
จับมือหน่อยขอบคุณมากๆมีอะไรฝาก
ครับผม
เอฟ ซี ไหมน้องนิว
ก็มีฝากกดติดตามครับพี่ช่อง
ทำงานมั้ย
YouTube แล้วก็ Facebook เพจชื่อ พี พี Auto Car ครับผม
แล้วมีสั่นระฆังอะไรไหม
กดระฆังครับพี่กดกระดิ่งแจ้งเตือน
กระดิ่งไว้แจ้งเตือนครับผม
เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเจอพีหน้าสวัสดีจ้ะ
ครับผม